อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า มาค่ะพี่น้องเสาร์วันเสาร์ที่ สี่พฤศจิกายนหกหกค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมกวางขออนุญาตไปดูแพะเด็กก่อนนะคะ แบ้แบ้ แบ้แบ้เป็นยังไงลูก แบ้แบ้ แบ้แบ้ นี่นะคะ มีแพะเด็ก กับคุณแม่แอลลี่ พี่น้องเบิ่งเห็นบ่ค่ะหน้าเพิ่นดำเลยค่ะเพิ่นบ่ได้ใส่ครีม คุณแม่แอลลี่ค่ะกรุณายิ้ม ยิ้มด้วยค่ะจะได้เห็นฟัน หน้าบ่ทาครีมมันบ่เห็นอย่างเลยลูกหน้าเพิ่นดำค่ะพี่น้อง หน้าลูกฝาแฝดเพิ่นได้ค่ะอยู่ทางล่าง ลูกฝาแฝดคุณแม่ชื่อแอลลี่ คุณลูกชื่อน้องออมเงินออมทองไปโน่นแล้วค่ะ <laughs> ป้าค่ะพี่น้องเข้าไปเบิง กวางค่ะบัดเนี่ย ไปดูกวางก่อนนะจ๊ะ พื้นที่โดยรอบๆของเราแดดแจ่มแจ่มพี่น้องเจ็ดโมงครึ่งหนึ่งได้จ้านี่ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมคลิปนี้มีความสุขหลายๆได้จ้า สุขกายสบายใจมีตังใช้ไม่เจ็บไม่จนร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงจ้า นี่ มาถึงก็จะมีเด็กมาต้อนรับเลย ฝากช่องน้ำเนด้วยค่ะพี่น้องฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ โอ้โห โอ้โห สวยจังเลย เช็คสต็อกก่อน เช็คสต็อกก่อนนะลูก ขอจับทองเนี่ยทองอองปองทองอองปองหลานยายอยู่ในนี้ หลานยายอยู่ในนี้ <laughs> อะตอมน้องอะตอมอินดี้ อินดี้ครับ อินดี้สุดหล่อ อินดี้รูปหล่อ <laughs> หล่อมากเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามครบ lucky number เพิ่นกำลังถ่ากินหญ้าเด้ค่ะพี่น้อง พอเพิ่นไปซอยสตาร์ทรถให้เพื่อนบ้านอยู่นะจ๊ะ แผนกตัดหญ้าไปช่วย เพื่อนบ้านสตาร์ทรถอยู่ รถตัดไม่ติดเลยใช้งานหนัก แอบมาอันเลเขาเด็กหน่อยได้ค่ะนี่พี่น้อง นี่ตัวหนึ่งมีเขาชัดเจน แล้วก็น้องตัวหนึ่งก็มีเขาชัดเจน ใส่อีกล่ะ ระหว่างคลิปนี้ระหว่างรอกินหญ้าก็มาแอบส่องเขาเด็กนะคะ คนนี้พารวยพารวยจะขึ้นแล้วนี่เขาลูก นี่ค่ะพี่น้อง น้องพารวยค่ะ เจ็ดเดือนกับอีก เท่าไหร่ ยี่สิบ น้องพารวยเกิดสิบเอ็ดมีนาเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใกล้จะแปดเดือนแล้วค่ะ อีก เจ็ดวันแปดเดือนฮะ น้องพารวย น้องพารวย คนนี้ใคร จับได้นี่คนนี้ แอบจับได้นะ แอบจับได้อะลูกว่ะ แอบจับได้ เลี้ยงแล้วมีความสุขเนาะค่ะพี่น้องเห็นผู้หนึ่งเพิ่นลงเงินโพดในคนเลี้ยงกวางเนาะค่ะป้าเพิ่นเลี้ยงมาสิบแปดปีพี่น้อง เพิ่นนอนอยู่เป๋ซื้อกวางกับยางรวยหลายไปเลี้ย หน้าเลี้ยแก้มเราจ้ะ เลี้ยงได้เชื่องคัก อินดี้รูปรอ อินดี้รูปรอทำอะไร ทำอะไร เขากำลังขึ้นเขากำลังขึ้น อันนี้ขึ้นหรือยังคนนี้ เดี๋ยวแม่หาอุงอิงอุงอิงอุงอิงนอนอยู่โน่น คนนั้นเขากำลังขึ้นคนนี้ก็กำลังขึ้น อุงอิงนอนอยู่โน่นค่ะพี่น้องค่ะ อุงอิง เขาติดสัตว์เบิดแล้วบ่ลูกเนี่ยค่ะบ่มีโตนแม่ให้เขาอีกค่ะพี่น้องค่ะ ตัวผู้ตัวหนึ่งสามารถรองรับตัวแม่ได้ถึงสิบห้าถึงยี่สิบโตนะคะ ของเฮามีเจ็ดโต เราก็เลยคาดว่าจะท้องหมดแล้ว เป็นกำลังใจให้น้ำเนเด้อจ้าพี่น้องค่ะ มี เอฟ ซี เพิ่นบางคนเพิ่นก็ว่าติดตามดูทุกคลิปครับเป็นกำลังใจให้อดัมฟาร์มครับ โอ้ยแอดมินคนเฮ็ดคลิปก็มี แรงอกแรงใจเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณมากนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีเลยจ้า เป็นกำลังใจที่ดีเลย ผู้ใดยังให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังกับคอมเมนต์มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะเกี่ยวกับกวางนะคะ ตึ้งหนึ่งตุ้งหนึ่งตุ้งหนึ่งตุ้งหนึ่ง เขาคือขึ้นค่ะแค่ตัวนี้ค่ะนี่ แสดงว่าต้องเป็นตัวที่น้องก้าวเจริญทรัพย์แน่เขาเป็นขืนเง่ากระมูค่ะพี่น้อง เขาขืนเง่ากระมู คนนี้เป็นคุณแม่ คุณแม่ลูซ่าเลือดร้อยนะคะท้องแล้วเรียบร้อยจ้ะ ท้องแล้วจ้ะ ท้องแล้ว ของเราจะมีลูซ่าลูกผสมกวางม้าแล้วก็ลูซ่าร้อยนี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะคุณแม่เพื่อนลูซ่าร้อยนี่ค่ะ ลูซ่าร้อยลูซ่าร้อย คนนี้อะตอมเนี่ยลูกผสมกวางม้าจ้า หนูไปทำอะไรมาดู แม่ออกให้ ลูกผสมกวางม้าจ้าตัวใหญ่จ้า ท้องแล้วเหมือนกันจ้า <laughs> คนนั้นมีเขาแล้วอีกคนหนึ่งไปไหน เขากำลังขึ้นอีกสองตัวขึ้นชัดๆมีสองโตพี่น้อง ลูกเพิ่นนะคะ เขาจะแยกไปไว้คอกพูน โรงเรือนที่เฮารีโนเวทจากคอกแพะนะคะพี่น้อง พารวย พารวย พารวยตกลงหนูเขาจะขึ้นไหมหรือหนูจะเป็น หรือหนูจะเป็นผู้หญิงขอถาม ขอถามหน่อยว่าพารวยถ้าพารวยเป็นผู้หญิงนี่มีเฮเลยนะคะ เฮดังตุ้มเลย สำหรับพี่น้องที่รับชมคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะให้พบแต่ความสุขขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณาจ้าแต่พบพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า บ๊ายบาย